ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมแวน Hennessey วันนี้เราจะมาเล่น เกม Among Us กันนะครับ
อะไร
ไปกัน ฆ่าแม่งในเนี่ยไอเนี่ย นะ เดินตามกูเดี๋ยว มุดท่อไปล่อเธอ ดีก็ไม่กดฆ่าไอเวนเอ้ย เกือบไปละ
ต้องเปิดไมค์ไหม
ไอ้ที่นี่เดินวน2-3 รอบแล้วนะ กดแม่งเลยปั่นด้วยอ่ะมา
คนตายสักคนเลย
ไม่มีนะ เฮ้ยอันนี้กว่าจริงๆนะกูว่าสงสัยพี่แวนเลย
เฮ้ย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 
โคตรแปลกอ่ะ
สงสัยพี่แวนได้ไงมึงอย่า ไอ้เหี้ยมึงอย่า ไอ้ควาย
ไม่
skip ก่อน skip ก่อน skip ก่อน ดูตาหน้าไม่ยังไม่มีคนตาย
ไอ้กูว่าไอ้เหี้ยการในปากตอแหลไอ้เหี้ยการปากตอแหล
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
พี่แวนตอนไหนพี่แวนสีอะไรพี่
ไล่ทำ quest ไอ้นี่
พี่แวนสีอะไรพี่แวนสีอะไร
พี่สีแดงสีแดงสีแดงครับสีแดง
สีแดงไม่ผมพี่แวนกูว่าพี่แวนมีพิรุธหมดแล้ว
เอ้ยอ้าว
ใช่
คือพี่แวนมันโทษผม
อ้าว
ว่ามีแปลกๆพี่แวนว่าพี่แวน
โอ้โหเกินน้อง
ฟังนะไอ้การอะทำ quest อันนี้ไม่ทำ quest เติมน้ำมัน
เอาไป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 ยืดยืด จับมึงให้ด้วยเดี๋ยว ใครมันสูลูกกับกูอะ
กูว่าพี่แวน
ไม่ใช่กู
สี
มึงฟัง
สีน้ำเงินไม่ใช่สีน้ำเงินไม่ใช่ครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียเงินไม่ใช่เสียเงินเสียชมพูน้องเสียชมพูน้องเสียชมพูน้อง
แวนไม่ก็แฟนพี่แวน
สีชมพู
ว่าพี่แวน
สีชมพูน้องอ้าวมึงไม่เชื่อใจกูกูเห็นเต็มเลยโอ้โหเกินน้อง
ว่าพี่แวน พี่แวนพี่แวนพี่แวน
สีชมพูครับน้อง
เงียบเลยนะเงียบเลยนะกูแต่อย่าละ
เงียบกริบเลยนะกริบนะพี่แวนนะ
เออแล้วแต่
เงียบนะพี่
ฮะ
อ่ะกูไม่พูดแวนเลย
ยังไงเขาก็รู้อยู่แล้วพี่เวรกรรมมาตามสนองอยู่แล้วพี่
เอ้ยกูพูด กูพูด กูพูดกูพูดตั้งนานสีชมพูกูเห็นสีชมพูเต็มๆเลยน้องมันฆ่า
ไม่เวรกรรมมาตามสนองพี่พี่ทำอะไรพี่ก็ได้สิ่งนั้นแหละผมพูดให้จริง
อ้าวแล้วแต่ครับน้องแล้วแต่ครับน้อง
นั่นล่ะ
ครับหรอ
โอ้เกินครับน้อง
มัน ตามสนองพี่อะจริงๆมันแบบมันได้สิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นนะพี่
เออ
ตอนเขายังไม่พูดสุดละ
นั่นแหละดูไปเวน
หึ
มันได้สิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้น
เดินไปเวน
ชินี่รู้มากเลยนะไอ้ควาย
แหละ
กูบอกแล้วกูสงสัยแวนคนแรกเลยกูว่าแล้วกูชัวร์
ต่อต่อต่อ
มามาเอา
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
ไม่ได้เก่ง
ใครเข้ามาอีกคนอ่ะ
แฟนพี่ไง
อ๋อโอเค
ใครออกอ่ะ
เอาขาดอีกคนนึงอ่ะ ใครวะ
เอาละใครหลุดอ่ะเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะพี่ปืนน่าจะไปดัก
ไม่ใช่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 แฟนพี่ไม่ได้เข้าไง
อ๋อ อันนี้ใครมาเนี่ย
โอเค ก็แฟนพี่ไง
อันนี้ครบแล้วใช่ปะ
ชอบแล้ว
ปากก็เถอะ
โอทูไอเวนเอาเมื่อกี้มันโคตรเกรียนครับไอแวนเจอกู
ไม่ใช่ครับกูไม่เกรียนครับน้องไม่ได้เกรียนครับไอ้ปืนไปไหนเนี่ย
ต่อปิดปิดปิด ย้ายห้องไปฮันนีมูน
กูไอ้การแน่เนี่ยไอ้ที่นี่เดินหาแต่กูเนี่ยไอ้ที่เนี่ยเอาดิเอาดิ กูไปกับไอ้ม่วงนี่ดีกว่า เดี๋ยวถ้ามึงฆ่ากูนะไอ้ม่วงนะเดี๋ยวถ้ามึงฆ่ากูนะ เดี๋ยวถ้ามึงฆ่ากูนะ ที่ม่วงนี่เดินแปลกๆนะเนี่ย เฮ้ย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 ไอ้เขียวมึงจะมุดท่อเดี๋ยวกูรู้อ่ะอ้าวปิดไฟใส่กูด้วย อ้าวไอ้ยี่นี่มันรู้ <laughs> มันสู่ลู่แล้วเนี่ยกูดูทรงเนี่ยเล่นเป็นด้วยเนี่ย เดี๋ยวไอ้การไอ้การไอ้การ ไปดีกว่าไปกับไอ้นี่ดีกว่า เอาไอ้ม่วงไม่รอกูเลยเนาะ ไม่ได้ทำ quest เลยทำ quest หน่อย ได้ ได้อีนี่ปากตอแหลด้วย อีนี่ปากตอแหลด้วย
แล้วเคยไปกดอ่ะ
ฮัลโหลพี่
ว่าไง
ว่าใครกดอ่ะ
กูว่าไอ้การผมว่าไอ้การพี่ เดินตามมันเดินตามผม
ไอการยังไง เอ้า แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะมันมี
ไอ้ที่นี่ปากตอแหลไอ้ที่นี่ปากตอแหลนะไอ้ที่นี่ปากตอแหล
ไม่
ไม่เห็นนึง
นะ ไอ้ที่นี่ปากตอแหลนะ
เออว่าพี่การว่าพี่การ
ไม่มึงฟังก่อนมึงฟังก่อน
อ่าอ่า
ไอ้ที่การนี่ปากตอแหลนะไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงฟังกูคือตอนแรกใช่ไหมกูทำ
อ่า
quest อยู่
โอ้โหไอ้ที่นี่
เออ
กูทำ quest เสร็จปั๊บอ่ะแล้วกูก็เห็นเว้ย
ปากตอแหลจริง ไอ้ที่นี่ปากตอแหลจริงไอ้เด็กเหี้ยเนี่ย
กูก็เห็นมึงกูก็แค่แบบ ก็ไปด้วยกันอ่ะเขาเรียกแม่งถ้ากูอยู่คนเดียวแม่งกูฆ่ามึงแล้ว
ไม่คือ
ไม่ใช่
โอ้
ไม่
ผมแล้วนะครับผม
โ
คือ
ทำ quest เสร็จ
ห โหมึง
เออไม่
ก็เดิน
คิดตรงเนี้ย
ผม
เอ้า
มันปากตอแหลนะ
ว่าคุณการผม
ไม่
ไอ้ที่นี่ปากตอแหลครับน้อง
ตามผมได้เลยอะ
ฟังกูถ้ากูเป็นมึงอ่ะถ้าไม่มึงฟังกูน่ะไอ้เหี้ย
ผมบวชแล้ว
ๆดีแล้วดีแล้ว
อย่างงี้กูเล่นแล้วสัตว์กูไม่เล่นแล้วกูบอกแค่เนี้ยกูออกแค่นั้นแหละ
เนี่ย ร้องร้องร้อง
ใช่เหรอ
ร้อง
ไม่ผมแค่สงสัย
เล่นไม่เป็นกัน
ร้อง
คุณการไง
อ่ะมึงเล่นไม่เป็นกันอ่ะไอ้เหี้ย
ร้องไอ้ที่นี่เรา ทำร้อง
ไอ้
ก่อน
ทำร้อง
impostor มึง impostor ไอ้ควาย
ทำร้องไอ้เหี้ย
ไม่ฟังกันก่อนอ่ะไอ้เหี้ยมึงเล่นอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ใครจะไปอยากเล่น
ทำร้อง
ไม่น้อง
ไอ้เหี้ยมันยาวอ่อนชิบหายเลยควาย
แล้วเองเดินตามพี่เดินตามพี่ทำไม
เกี่ยวเหี้ยอะไรไม่ฟังอ่ะ
เออน้อง
ไอ้สัตว์
พี่แวนมาคุยกับการดิ
ไอ้ที่นี่เลือดไอ้ที่นี่เลือดเย็นนะไอ้การเลือดเย็นนะไอ้ที่นี่เลือดเย็นนะ
เอ้าแล้วเป็นควยอะไรอ่ะ
มันเป็น
โอ้ยเกินน้อง
เล่นแต่ไม่เป็นอ่ะไอ้เหี้ยอย่างงี้มันสนุกเหรอไอ้สัตว์
มันเป็น กูเล่นเป็นครับกูเล่นกูรู้ไงมันเป็นมึงการกูเห็นว่ามึงฆ่าพี่
โอเคโอเค
<laughs> ไอ้การ
ไอ้ยี่แม่งร้อนจัดเลยพี่ไอ้การแม่งร้อนจัดแล้วน่ะ
<laughs>
เออแล้วโหด
มันตอนแรกมันบอกว่ามันจะแกล้งพี่แวนว่าพี่แวนเป็นแบบมันแกล้งพี่แวนใช่ไหมแล้วผมก็ช่วยพี่แวนเนี่ย มันบอกเออมันบอกว่ามันจะเล่นพี่แวนน่ะมันจะทำคลิปเล่นพี่แวนได้น่ะ
ดีมากน้องดีมากจะฆ่ากูเดี๋ยวเมื่อกี้ร้อนเองอะดิฮ่าฮ่าฮ่า
มันร้อน มันร้อนมันร้อนมากมันร้อนแล้วตอนนี้มันร้อนจัด
ฮ่าฮ่า
ร้อนจัดเลย
ไอ้การมึงร้อนจริงเอาปิดไม่ปิดไม่ปิดไม่
เออ เชื่อดิ
อ๋อ
อย่านั่งอย่านั่ง ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า กูไอ้การมึงใส่เฮียการอีกเฮียนี่ ปากตอแหลเมื่อกี้ฆ่ากู อ้าว
เฮ้ยไม่ใช่ละเหี้ยไม่ใช่พี่กัน
ไอ้เหี้ย กูว่าไอ้เหี้ยแวนกูว่าไอ้เหี้ยแวน
ไม่ใช่พี่กัน ใช่
ไอ้ขี้แวนตรงไหนครับน้องมึงนี่ปากตอแหลมึง
ไอ้แกแวนไอ้แกแวน ไอ้แกแวน ไอ้แกแวนครับไอ้แกแวนเชื่อกู
แล้วแต่ครับน้องมึงแล้วแต่
ไอ้แกแวน ไอ้แกแวนชัวร์
ไอ้นั่นผมเลยพี่คุยกูก็เสียวพี่การเมื่อกี้อะไอ้เหี้ย
แล้วแต่ครับ
ว่าพี่แวนไอ้สัตว์เพราะกูเดินตามไอ้ตัวอะไรอยู่อ่ะกูเดินตามไอ้ซังโดอยู่อ่ะ
โหโหโห
แล้วแต่ครับน้องแล้วแต่กูไม่ใช่กูก็แล้วกันนะครับ
ไม่กินแล้วอ่ะพอแล้วอ่ะ
กูว่าไอการอาจจะเป็นซ้ำสองไอ้เหี้ยเนี่ยมีสิทธินะ
เออไม่ใช่ครับ
มีสิทธินะมีสิทธินะมีสิทธินะ
ไม่ใช่ครับกูจะเอาเวลาไหนไปฆ่าครับกูอยู่กับน้องกูครับอะไรอ่ะ
โอ้โหแล้วแต่ครับแล้วแต่
คุณแวนเถียงไม่ติดนะครับสุดหล่อ
แล้วแต่ครับมึงจะโหวตกูทุกตากันแล้วแต่ครับน้อง
เออ
ไม่เท่าไหร่ครับ
ก็คุณมันเหลี่ยมไงก็คุณมันเหลี่ยมไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ครับมันคือคุณไงครับคุณก็คือคุณฆ่าพี่ชายผมไง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับอ้าว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะให้เมียโหวตกูคืออะไรอ่ะ
ไม่ได้ให้โหวตครับน้องเขาโหวตเองครับมึงมันปากดีไงครับน้องปิดไมค์ครับปิดไมค์ครับ
โอเคครับรัก โอเคครับรักกันเดียวกันนะ
ครับแล้วแต่ครับ
พี่การมาพี่การมายังไงก็รู้ว่า
ไอ้ที่นี่ปากตอแหลนะไอ้การเนี่ยไอ้เคี้ยเนี่ย ปากตอแหลอะกูนะมึงอะ กูไปดีกว่าครับ
เอ้ยแล้วกดทำไม เอ้า
อะไรอ่ะ
มึงเชื่อพี่ไอ้น้องไอ้เหี้ยการแน่พี่มั่นใจไอ้เหี้ยนี่มัน
ไม่ใช่ครับ
มึ
ไอ้การอะไรครับไอ้การดูกล้องวงจรนะครับ
ไม่ใช่ครับ ให้กันเลยครับ
งเชื่อมึงฟังพี่พูดก่อนมึงฟังพี่พูดก่อนมึงฟังพี่พูดก่อน
ไม่ครับ
ไอ้เหี้ยการพี่เห็นแววตามันน้องไอ้เหี้ยนี่ตามันตาเป็นไอ้เหี้ยนี่
อะไรอะไรอะไรคืออะไรของคุณครับ
ไอ้เหี้ย อีนางงูพิษด้วยไอ้เนี่ยกูบอกเลยไอ้การเนี่ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรคุณแวนคือคุณฟังผมนะ
กูกดมึงแล้วครับน้อง
คุณเถียงไม่ติดแล้วเพราะผมไม่
แล้วแต่ครับมึงไอ้นางงูพิษกูเห็นแววตามึงอ่ะกูเห็นแววตามึงอ่ะ
ในตอน คุณฟังนะ ใน ฟังคุณฟังในตอนที่คุณแวนอ่ะ ตอนที่ผมเดินตาม เขาเรียกว่าอะไรเดินตาม
โอเคครับ
ซังโดใช่ป่ะ
แล้วเจอกันครับน้อง
เนี่ย โอเคครับรอ
เดินมาตั้งแต่ต้นเกมอ่ะเดินตามตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ
เออ
ไอ้ผมไม่ขอเข้าข้างกันพี่การมา
ไปไปไปพอเออจริงเนาะ
ที่นี่ปากตอแหลนะไอ้การเนี่ยกูว่ามันเป็นนะเนี่ย ไปดีกว่าเด้อไปดีกว่า แล้วใช่เปล่าไปดีกว่า ฮ่าฮ่า กูไม่ยอมอยู่คนเดียวไหม มันได้ไม่ทำเฟซกันด้วยนะไอ้พวกที่เนี่ย เอ๊ะอะไรเนี่ย ไปดีกว่า ก็ต้องมีคันฆ่าตายมั้งเลยเอาดิ นี่ปากตอแหลด้วยไอ้การเนี่ยดูทรงไอ้ที่เนี่ย เนี่ยครับ คนดูเดี๋ยวผม จะ stream ใน YouTube อีกประมาณ 2-3 วันเนี่ยผมกำลังซื้อหน้าจอใหม่อีกจอหนึ่งเดี๋ยวผมจะ stream ละ ไม่กี่วัน กูว่ามันด่ามึง
อ่ะอันนี้ก็น่าจะเห็นกันชัดแล้วนะครับว่า
กูว่ามัน
อะไรนะครับ
เป็นใครนะ
โอเคครับเดินตามนั้น
ว่าหนึ่งเลยคุณแวนนะครับ
ครับ
ผมอะเกาะกลุ่มกันสามคนตลอดมีคนเดียวที่ไม่ที่ออกห่างคนอื่นคือใครครับ
ผมทำคนดูเลยครับผมเป็นคนทำทุกอย่างเลยครับเนี่ย
ไม่คุณฟังนะครับ
หลอดเนี่ยครับหลอดนี่ผมคนทำทุกอย่างครับ
ไม่คุณฟังนะครับ
ครับ
หนึ่งเลยนะครับคุณแวน คือ
ครับ
คุณอะคือแบบในขณะที่เขาทำ quest นั่นอะคุณก็แบบแยกห่างออกจากคนอื่นนะครับคุณแวนไม่เสียสัญญาณว่าอะไรแล้วอะครับ
ครับแล้วแต่คุณเลยครับผมก็เชื่อในตัวผมว่าผมไม่ได้ทำครับคุณน่ะ
ใช่เหรอ
อีนางงูพิษ
อ๋อเหรอครับแต่ผมว่าแบบเหมือน
ครับ
พี่อย่างนี้ก็ดีดิพี่
เนี้ย ทำไมเอ้ยเดี๋ยวต่อไปโหวตพี่เลยก็ได้นะน้องเพราะว่าอันนี้ไง ว่าแบบมันก็ไม่จบกันสักทีอะถ้าเป็นอย่างเงี้ยช่วยๆกันไปเรื่อยๆเนาะโอเคครับ
กันเลยอย่างเงี้ย
แต่พี่
อีนางงูพิษงะ ให้การตายที่เถอะงูพิษเนี่ย
อ้าวกูรู้เลยครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับน้อง
อ้าวก็รู้แล้วว่าตอนผมก็ต้องโหวตผมนะครับคุณแมน
ฮัลโหลครับ
เออคุณแมนยังไงคุณก็ต้องโหวตผมสินะเพราะว่าคุณเป็นผมอย่างกันนะ เพราะผมก็ทำ quest อยู่ครับไอ้ quest ที่ขึ้นมาก็ผมเป็นคนทำอะ
เฮ้ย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 มั่วแล้วครับน้องไม่ใช่แล้วครับเนี่ย
ไม่ต้องพูดเขา
ก็โหวตเลย
แล้วแต่
โหวตไปนะจบจบ
เออ
โหวตให้จบๆไปซะแค่นั้นแหละครับ
แล้วแต่นะครับ
โหวตดีครับคนหนึ่งคนหนึ่งอ่ะ
มันไม่โหวตเหรอครับ
ปืนไปไหน
อ๋อคุณแมนทุกคนแล้วครับคุณโหวตทุกคนแล้วครับ <laughs> กูว่าแล้วกูสงสัยตั้งแต่ทีแรกแล้ว
กูสงสัยมันแล้วเนี่ยไอ้นางงูพิษเนี่ยกูบอกเลยไอ้นางงูพิษไอ้นางงูพิษ ไอ้นางงูพิษ
มาครับเอาใหม่ตอนนี้กูเอาจริงนะ
ไอ้ปืนไม่ตายแต่คนแรกอ่ะ
คุณปืน
ผมโดน ไป
คุณมายัง แต่เมียคุณล่ะ คุณแวนเมียคุณล่ะครับ
ครับกำลังเข้าครับน้อง
อ๋อโอเคครับ
ชนะเออ
<laughs> แล้วเขาด่าทางงูบินด้วยนะโอ้โหโคตรดัง
ไอ้นางงูพิษ
รู้เลยอะ รู้เลย
กูไปดีกว่าครับไอ้ที่นี่มันจะไอ้ขี้ไก่มันเป็นขี้อะไรกับกูนักหนาวะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
รอยยิ้มของเธอเป็นจากเป็นตอน
มันจะเอากูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ใครจะไปจำได้เหี้ย
ที่มันจะเอากูอีกแล้วไอ้เหี้ยการเนี่ย กูสแกนได้เปล่าวะสแกนดูดิ คาตาเลยนะกูถ้ากูเห็นนะเนี่ย อีกแล้วปิดไฟอีกแล้วเหี้ยนี่เหี้ยนี่เล่นเป็นด้วยนะตัวปิดไฟเนี่ย ไอ้การกูเห็นเมื่อกี้นี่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  ไอ้สีฟ้าก็น่ากลัว ไอ้การก็น่ากลัวกูไปดีกว่าครับ ไอ้ที่ได้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยตรงนี้มันกดไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวก็บอกกูอะไรอะ ยึด สองตัวเนี่ยกูว่าเนี่ยแน่นอนเลยเนี่ย เออ ไอ้การ
โอ้แล้วไม่ได้เว้ยค่ะ
ผมรู้สึกแปลกๆอ่ะฟังผมอันนี้ผมรู้สึกแปลกที่สุดเลย
ครับว่ามาครับน้อง
คุณแม่เขาเดินเล่นอีกแล้วอ่ะดูคนอื่นเขาทำ quest กันจนจะเสร็จแล้ว
พี่กำลังไปทำ quest ครับน้องมึงอย่ามึนครับ
เอ้าอ่ะไม่เนี่ยคุณเป็นอีกแล้วอ่ะคือคุณชอบออกห่างคนอื่นอ่ะเนี่ยผมสงสัยคุณสุดแล้วคุณ
พี่ไม่ค่อยพี่ไม่มั่นใจใครไงไอ้สี่ตัวเนี่ยไม่มั่นใจใครสักคนอ่ะเดี๋ยวมันฆ่ากูอ่ะ
แล้วผมจะเอานะ
พี่แวนแต่ว่าผม
ค่ะ
ไม่
ว่าการไอการอ่ะชอบเอาแต่พี่แวนใช่ไหมการ
ใช่ไอ้เหี้ยการมันเอาแต่พี่น้องกดมันเลยไอ้เหี้ยการเนี่ยพี่ว่าไอ้เหี้ยนี่
อะไร ผมว่าสงสัยอาการเหมือนกันพี่เดี๋ยวฟังพี่ฟังก่อนนะ
ไม่มันก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่ไงแล้ว
ฟังผมก่อนนะ
ไอ้เหี้ยเดินงึกงักงึกงักไอ้เหี้ยเนี่ยกูกดด้วย
แต่ถ้า
คือ ก็คือไอพี่แวนก็ทำ
เนี่ยดูแต่ละคน
quest ปกติผมเลยผมเห็นพี่แวนทำ quest ปกติ
ใช่น้อง
คือกูไม่ทำหมด
แต่การใส่
ใช่
คุณดู
ร้ายพี่แวนมันไม่ใช่การ
พี่ ไอ้การมึง
แล้วอะไรอ่ะ
มันไม่มีหลักฐานนะการมาใส่ร้ายพี่อะ
กูจะทำกูใครไม่รู้
ไม่ต้องร้องไอ้การมึงไม่ต้องร้องน้อง
แล้วกูได้ทำไหม
มึงจับมึงโอ้โหมึงพี่เข้าใจน้องการคนเราถ้าจะเป็น
โอ้ยเออกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยการไม่ต้องร้องน้องไอ้ที่นี่โคตรกะโหลกเลยเหี้ย
น้ากูอีกสัตว์
ร้องอีกแล้ว <laughs> ราชโป
ไอ้ มาแล้วพี่
ไอ้เหี้ยการกากเยอะ
แม่งร้อนแม่งร้อน
ไอ้เหี้ยมันกากจริงไอ้เหี้ยการเนี่ย จะมาล่อส่งหมอกูเด็กควายงูพิษ ไอ้เหี้ยนี่นางงูพิษเนี่ย ร้องอะดิเจอกูร้องอะดิ
นี่พี่ถ่ายคลิปอยู่ใช่ปะ
ใช่น้อง
พี่ก็ได้คลิปแกล้งไอ้การดิพี่
เฮ้ยใช่
ได้คลิปแล้วนะ
<laughs> มันฆ่ากูไม่ตายสักทีอ่ะไอ้กายเนี่ยกูมันของดีด้วยเพราะของอ่ะ